สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการขอขยับ อยากสุขภาพดีต้องขยับ ฮึบ รายการที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมมาออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรงทั้งกายและใจไปพร้อมๆกันค่ะ อย่างวันนี้ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องของข้อเท้าแพลงหรือว่าอย่างบางคนนะคะชอบออกกำลังกายแล้วก็มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าไม่หายสักทีมีความกังวลใจในเรื่องนี้ วันนี้ไม่ต้องกังวลใจแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีคำแนะนำดีๆในการดูแลฟื้นฟูและก็การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับข้อเท้าของเรา จะมีท่าทางอะไรบ้างนั้น เดี๋ยววันนี้ไปติดตามกับอาจารย์ฝ้ายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่กับอาจารย์ฝ้ายค่ะ นักกายภาพบำบัด วันนี้ก็จะมาหาอาจารย์ฝ้ายนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายๆคนชอบออกกำลังกาย แล้วก็เกิดอุบัติเหตุกับข้อเท้า สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า หรือว่าข้อเท้าแพลง ส่วนใหญ่เกิดมาจากอะไรคะอาจารย์ฝ้ายคะ
คือด้วยความที่กลไกเท้าของเราอะค่ะ
ค่ะ
มันจะมีการบิดหมุนเข้าใน นะคะแล้วออกนอก แต่ความที่บิดหมุนเข้าในเนี่ยมันจะได้เยอะกว่านะคะ
ค่ะ อืม
ประกอบกับว่า รองเท้าที่ไม่เหมาะสมนะคะหรือว่าพื้นลื่นหรือว่าเป็นพื้นที่ต่างระดับกัน
อืมอืม
การวางเท้าที่ผิดนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ข้อเท้าเกิดอาการพลิกเข้าทางด้านในค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเอ็นข้อเท้าเนี่ยที่ถูกยืดออกซึ่งระดับ
อืม
ก็จะมีความรุนแรงต่างกัน ถ้าระดับที่1เนี่ยก็คือเบาๆนะคะ
ค่ะ
เอ็นข้อเท้าออกถูกยืดออกเล็กน้อย ก็จะมีอาการปวดบวมนะคะ
อืม
กดเจ็บบริเวณตาตุ่มทางด้านนอกนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้ามีการเขาเรียกว่าแรงกระชากนะคะ หรือว่าอย่างเช่นใส่ส้นสูง
อืม
แล้วก็พลิกบริเวณฟุตบาท
พลิก ค่ะ
อาจจะมีกระแทกกับพื้นปูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้มีการฉีกขาดออกนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นระดับที่2 ก็จะมีอาการบวมมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีจ้ำเลือด
ค่ะ
ข้างค้างได้นะคะ
อืม
อาการเหล่านี้เนี่ยเราอยากให้นึกถึงความเย็นก่อนเลย คือเมื่อไหร่ที่เท้าพลิกจะไม่บวมหรือบวมให้เราประคบเย็นไว้ก่อนเลยภายใน 48 ชั่วโมงแรกนะคะเพื่อลดอาการอักเสบทันทีเลย
ทันทีเลย
อย่าไปใช้ร้อนหรือว่าเอายาหม่องทานวดถู
โอ้ยอันเนี้ยคือหลายๆคนเข้าใจผิดเลยนะคะเพราะว่าคิดว่าเวลามีอาการบวมไหม
ใช่ค่ะ
อย่าหม่องเลยอย่าหม่องเลย <chuckles> นวดเลยนวดเลย
อย่ามองง่าย นวดคลึงนวดคลึงคราวนี้พอเราด้วยความที่
ได้ไหมคะ ค่ะ
การนวดคลึงเนี่ยจะเป็นการขยายหลอดเลือดค่ะทำให้ตรงนั้นมีการบวมมากขึ้นนะคะดังนั้น
ค่ะ อืม
เทคนิคง่ายๆเลยก็คือการใช้ความเย็นช่วยในการประคบนะคะอันดับที่2เลยถ้ารู้สึกว่าลงน้ำหนักหรือเดินไปไม่ได้
ค่ะ
นะคะ
อืม
ให้พยายามที่จะหาผ้า มาพัน
ค่ะ
นะคะเขาเรียกประคองข้อเท้าไว้ก่อนนะคะซึ่งหาง่ายๆเลยเป็นผ้าพันยืดธรรมดาแล้วก็มาพันล็อกข้อเท้าของเราก่อนเสร็จแล้วเนี่ยก่อนนอนใช้หมอนรองหน่อย
ค่ะ
ยกขึ้นมาให้สูงหน่อยนะคะเสร็จแล้วก็ต้องหยุด
ค่ะ
ต้องรู้จัก ประคองตัวเองว่าอย่าไปหักโหมข้อเท้าเจ็บก็ยังเดินเยอะหรือไปออกกำลังกายต่อก็จะยิ่งทำให้อักเสบมากขึ้น
อืม อืม อืมแล้วถ้าเราประคบเย็นไปแล้ว48ชั่วโมงแล้วไม่ดีขึ้นล่ะคะ
นะคะ ยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ
บ่อยครั้งที่บางทีพลิกแรงค่ะกระดูกทางด้านนิ้วก้อยค่ะ
ค่ะ
มันจะไปกระแทกแล้วก็หักออกหรือว่ากระดูกทางด้านกระดูกขา
อืม
มันจะมีการหักอยู่ตรงนี้ที่เป็นจุดที่พบบ่อยนะคะอันนั้นคือเข้าโรงพยาบาลเลยแล้วก็พบคุณหมอเลยดีกว่า
อืม ค่ะ แล้วถ้าหลังจากที่ข้อเท้าแพลงดีขึ้นแล้วต้องปฏิบัติตัวยังไงต่อคะ
เราก็จะเริ่มบริหารค่ะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความแข็งแรงให้กับ
อืม
เอ็นรอบข้อเท้าซึ่งอยู่ทางด้านนอกเนาะ
ข้อเท้า ค่ะ
หลักในการดูแลเนี่ยก็คือพอเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้ว
อืม ค่ะ
ประมาณ2สัปดาห์แล้ว
ค่ะ
ก็ให้ฝึกลงน้ำหนัก
2 สัปดาห์เลยเหรอคะ
2 สัปดาห์เลยค่ะเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย
ข้อเท้าแพลง อ๋อก็คือหลังจากที่เราประคบเย็นพันผ้ายืดไปแล้ว
พันผ้ายืดก็ประมาณ 7 วันแล้วทานยาก็7วันแล้วส่วนใหญ่คุณหมอจะให้ยาไว้7 วัน
แล้วดีขึ้น ค่ะ 7 วัน
อีก1สัปดาห์เราก็เริ่มแล้วเริ่มที่จะ
เริ่มมาค่อยออกกำลังกายไม่ใช่แบบว่า7วันปุ๊บไปออกกำลังกายเลยไม่ได้
บริหารเบาๆ ไปวิ่งเลยไม่ได เราจะห้ามอย่างที่บอก
้ หลังจาก2อาทิตย์
หลังจากไปแล้วเริ่มออกกำลังกายเบาๆจากการเริ่มจากการขยับข้อต่อก่อนให้มุมเข้าที่ก่อนทิศของข้อเท้าเนี่ยเขามีอยู่4ทิศค่ะ
เราก็ไปออกกำลังกาย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะง่ายๆเลยก็คือกระดกขึ้นกระดกลงอยู่แล้วอันนี้เราให้ทำอยู่แล้วเนาะ
ค่ะอ๋อ อืมกระดกขึ้นกระดกลงค่ะ
นอนอย่างนี้สบายๆเนาะอย่างนี้ค่ะแต่ที่ยากเนี่ยก็คือบิดเข้าใน
อืม บิด
บิดในกับบิดออกนอก
บิด
บิดเข้าในนี่ก็จะเหมือนจะเรียกว่าจะทำท่าเลียนแบบ ข้อเท้าพลิก
ก็ข้อเท้าแพลงอ๋อข้อเท้าพลิก
พลิกแพลง
ค่ะ
ค่ะเราก็อาจจะแค่อันดับแรกก่อนเราแค่
โอ้ กระดกข้อเท้าขึ้นลงขึ้นลง
มุม ให้มันเข้าที่ก่อนนะคะใช่ค่ะเรายังไม่ไปถึงท่านั้นเราทำท่า
ค่ะ บริหารก่อนค่ะ
bye bye กัน bye bye
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ใช่ซ้ายขวาก่อนซ้ายขวาก็คือจะเป็นเหมือนพลิกน้อยๆค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะนับ1ถึง10นะคะ
ค่ะอืม
ค่ะทำ10ครั้งต่อเซตแล้วก็ทำ 10เซตต่อไม่ใช่10เซตจะเยอะไปอีกแล้ว 3 เซต 3เซตต่อวัน
ค่ะ <chuckles> เมื่อยเลยนะ <laughs> ค่ะ
ดูจะสั่งคนไข้โหด
สาม <laughs>
แต่ตามหลักการก็อยากให้ทำสัก10ครั้งต่อเซตนะคะทำวันละ3เซตก่อนแรกๆนะคะโอเคค่ะเสร็จแล้วถ้าแข็งแรงขึ้นแล้วเริ่มใช้
ค่ะ อืมค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ยางยืด
ค่ะ
ใครไม่มีอาจจะใช้หนังยางร้อยหนังยางแกงร้อยได้
เราก็มีอดิเรกของตัวเองนะคะรอหนังยางไปเรื่อยๆก่อน
นะคะ ดิเรกเลยร้อยเป็นหนังแกงแต่ว่ามียางยืดแล้วค่ะ
แต่นี่หาง่ายนะคะไม่
หาง่ายแล้วเดี๋ยวนี้
ซื้อง่ายค่ะ
เอามาคล้องข้อเท้าค่ะสองด้านเลย
ค่ะ เอาข้อเท้าเข้าไปสองข้างเลย
บายบายเหมือนเดิมค่ะถ้าเราเจ็บเราข้อเท้าพลิกทางด้านซ้ายเราก็เริ่มเหยียบขาขวาไว้นิ่งๆแล้วก็ค่อยๆบายบายไปก่อน
ค่ะ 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 มีแรงต้านนิดนึง
สบายๆหายใจเข้าลึกๆระหว่างที่ทำอย่าให้รู้สึกเจ็บ
ค่ะอืม อืม
นะคะถ้าเจ็บถอยมาหน่อย
อย่าเจ็บ แสดงว่าตึงไป
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเริ่มเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับเอ็นข้อเท้าทางด้านนอก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ เราจะไม่ทำเฉพาะข้างที่เจ็บเราต้องทำข้างที่แข็งแรงด้วย ค่ะ
เดี๋ยวความแข็งแรงจะไม่เท่ากัน
เดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน ค่ะ ไปค่ะ
และอันนี้ก็คือเราก็จะได้กล้ามเนื้อ
เอ็นรอบ
เอ็นรอบ
ใช่
ข้อเท้า
ที่คุณต้องเอาเห็นเนาะ
ค่ะ
อันนี้ เห็นไหมคะเอ็นสีขาวๆตรงนี้
ค่ะ
ค่ะตัวนี้แหละที่มีปัญหา
เราทำถ้าแค่นี้ก็สามารถเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเอ็นข้อเท้าได้แล้วเหรอคะ
เนี่ย ไม่ใช่มีอีก
ค่ะ
มีอีกตั้งแต่ว่าเราจะอาจจะใช้ แผ่นแทนอันนี้อาจจะไม่ได้มีเขาว่าไม่ค่อยมีใครทำแต่ว่าพี่อะชอบสอนคนไข้ให้เหยียบขวด
ค่ะ ทำไงคะอันนี้เราใช้ยางยืดเรียบร้อย
เหยียบค่ะ แต่มันจะป๊อกแป๊กหน่อยนะ
ต้องใช้ยางยืดอยู่ไหมคะ
ไม่ใช่แล้วค่ะแต่เนี้ยเราสามารถทดสอบแรงเราได้เลยว่าขาเราดียังเหยียบนะลองดูต้องลอง
ค่ะ อืม
เอาเข้ากลางเท้า
อ๋อ
ฟิกเท้าไว้ก่อนค่อยๆเหยียบ กด ในหน้าไว้ค่ะ
อืม
แล้วก็ขึ้น ลงจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหน่อยเสร็จแล้วก็ไปถังใส่ถังขยะรีไซเคิลเลย
เราเหยียบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วการที่เราเหยียบอันนี้ได้ประโยชน์ยังไงนะคะ
อันนี้จะเป็นการฝึกลงน้ำหนักแหละว่า
ค่ะ ฝึกลงน้ำหนัก
มีการลงน้ำหนักได้เต็มที่แล้ว
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเราลงน้ำหนักได้เต็มที่
เทส ไม่เจ็บเริ่มบางคนยังไม่กล้าลงน้ำหนักไงเราก็ให้นั่งเหยียบไปก่อนพอรู้สึกว่าเหยียบได้แล้ว
อืม อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะวางเท้าได้เต็มน้ำหนักแล้วพอ2สัปดาห์แล้วก็ให้ฝึกลงน้ำหนักแล้วพอพ้น1เดือนเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ปกติเลย
อืม ไปวิ่งไปเดินทุกอย่างได้ตามปกติที่เคยทำ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ถ้าบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะคะ
หนึ่งในระยะที่หนึ่งระยะที่สองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะระยะที่2เนี่ยอาจจะนานนิดนึงเพราะว่ามีการฉีกบางส่วนเพราะฉะนั้นเอ็นเนี่ยเขาจะซ่อมประมาณมีระยะเวลาประมาณ4สัปดาห์
อืม ค่ะ แล้วถ้าเราต้องการจะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับข้อเท้าหรืออย่างบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อเท้าบาดเจ็บเราจะมีท่าทางออกกำลังกายอะไรง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถทำได้เองที่บ้านมีไหมคะวันนี้
มีค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำตามพร้อมๆกันคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะมีท่าอะไรบ้างคะ
ค่ะถ้าง่ายๆเลยนะคะโดยใช้เขาเรียกว่าแรงของกระดูกเรานี่แหละ
ค่ะ
สำหรับถ้ามีอายุหน่อยเริ่มจาก กดปลายเท้ากระดกขึ้น
อืม ค่ะ
นะคะค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วบดขยี
อ๋อตะคริวกินนะคะ
้ เอาตะคริวกินแล้ว
ยัง <laughs> มีใครตะคริวกินไหมคะเกร็งมาก
นะคะ นะคะแล้วก็วางลง
ค่ะ
ตะคริวกินได้นะจริงๆถ้าคนไม่เคยทำเนี่ย
ใช่ไหมคะ เพราะบางคนแบบเกร็งมากๆมันเหมือนความเกร็งที่ไม่คุ้นเคย
ใช่ มีความตั้งใจมีความตั้งใจ
ค่ะ
ลองทำซ้ำดูนะคะค่ะครั้งที่2ค่ะกระดกข้อเท้าขึ้นค่ะกดไว้บดขยี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ระวางลง
ค่ะ อืม นี่เหมือนเรากำลังจะเล่นเบรกแดนซ์
ค่ะซ้ำค่ะอีกรอบหนึ่งกระดกเท้าบิด
อ๋อ ต้องทำกี่ครั้งนะคะปกติ
5 6 7 8ส่วนใหญ่ก็จะบอกกันแค่ว่า10ครั้งต่อเซตทำ3 เซตต่อวัน
3 เซตต่อวัน
ถัดมาค่ะเริ่มด้วยการง่ายๆเลยกระดกข้อเท้าขึ้น
ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะบดขยี้ค่ะ
วันนี้เราปลายเท้านี้เรามาส้นเท้าบ้าง
ใช่ เรามาส้นเท้าเราต้องทำให้ครบทิศ
ค่ะอุ้ยเสียงดังกรอบแก๊บเลยนะคะ
ก็แก้ว เราจะมองว่าเอ๊ะ สำหรับคุณผู้หญิงที่ใส่ส้นสูง
ค่ะ
อาจจะพบภาวะนี้ได้ค่ะแล้วก็มีท่าสุดท้ายค่ะมีท่ายืนเราไปยืนกัน
ค่ะท่าสุดท้ายค่ะนั่นเดี๋ยวเรายืนพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมยืนตามเลยค่ะ
ค่ะค่ะท่านี้จะเป็นการฝึกการเคลื่อนไหวนะคะโดยการรับรู้ข้อต่อของข้อเท้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ ลากขาไปข้างหน้าค่ะ
ต้องลากใช่ไหมคะ
แตะปลายเท้าจะถ้าเรายกมันจะใช้ สะโพกกับเข่าเยอะเราลองลากดูก็จะเป็นการใช้ข้อเท้า
สะโพก เราขอให้ใช้ข้อเท้าค่ะ
นะคะ
ค่ะ
กดค้างไว้นับ1 2 3 4 5เกร็งตัวไว้ แล้วก็ไปด้านข้างค่ะ
ใช้ข้อเท้าค่ะ
ค่ะ ค้างไว้ค่ะนับ1 2 3 4 5ค่ะเสร็จแล้วลากไปข้างหลังค่ะ
ค่ะ
ยากไหมคะ
อันนี้เหมือนเรากำลังเตรียมเต้นลีลาศนะ
นับ 1 2 3 4 5ค่ะแล้วกลับแนวกลางค่ะ
ค่ะ
ระยะแรกๆเราแค่นับ1
อืม
2 3 4 5ก่อนเพราะว่าถ้านับ10เดี๋ยวมันจะมีการเอียงของลำตัวหรือเราจะลองนับ10 ดูไหมคะได้ค่ะ
ลองดูก็ได้นะคะถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราจะได้การทรงตัวไปด้วยค่ะด้านไหนค่ะด้านซ้ายค่ะ
ค่ะเริ่มค่ะด้านซ้ายค่ะไปข้างหน้าค่ะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยังนิ่งอยู่ค่ะไปข้างค่ะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ระหว่างที่วางเราก็ให้เท้าสัมผัส นิ้วเท้าสัมผัสพื้นนะคะถ่ายน้ำหนักไปค่ะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กับแนวกลางค่ะตัวนี้จะเป็นตัวย
อ๋อตัวนี้เป็นตัวนี้น้ำหนักก็เพิ่งอยู่ที่เท้านี้อันนี้แค่เหมือนให้ข้อเท้าของเรา
ืนใช่ค่ะ แตะ มีการรับรู้ของข้อต่อ
ได้ทำงานได้แตะได้รับรู้ว่าไปได้ขยับได้ทุกทิศ
ก็เป็นจะเหมือนกับจำลองแหละจำลองว่าในชีวิตประจำวันเราเรามีการก้าวไปข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
ก้าวข้างเวลาหลบคน
ค่ะ
ถอยหลังเวลาเราอาจจะต้องหลบคนเหมือนกัน
อันนี้เป็นท่าทางเบื้องต้นนะคะอาจารย์ฝ้ายมีท่าทางมากกว่านี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้ฝึกฝนความแข็งแรงของข้อเท้าแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บค่ะมีท่าทางอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปฝึกพร้อมกับอาจารย์ฝ้ายกันเลย
หลังจากที่เกิดอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าค่ะ เราอยากให้ทุกท่านเนี่ยเลือกการประคบเย็นนะคะ อย่าไปประคบร้อนหรือว่าใช้ยาหม่องนวดนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอาการบวมมากขึ้นนะคะ โดยการใช้ความเย็นที่ประมาณ 10 องศานะคะ โดยไม่ให้ต่ำกว่านี้ เพราะว่าจะเกิดความเย็นกัดที่บริเวณข้อเท้าได้นะคะ ใช้ผ้าพันเอาไว้นะคะ ระหว่างที่ประคบเนี่ยเราอยากให้ใช้หมอนรองนะคะ ให้ขายกสูงขึ้นนะคะ เป็นการลดบวม และเป็นการไล่ของเสียกลับไปที่หัวใจนะคะ ต้องช้อนให้เข่าเนี่ยตรงนะคะ อย่าให้เข่างอด้วยนะคะ หลังจากนั้นพอประคบเสร็จเนี่ยก็จะเริ่มให้บริหารเบาๆค่ะ ด้วยการกระดกข้อเท้าขึ้นลงช้าๆ 10 ครั้ง นะคะ นับ 1 กระดกขึ้นลงช้าๆ 2 นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วพักนะคะ เราจะไม่ให้มีการบิดเข้าในหรือบิดออกนอกอย่างเด็ดขาด เพราะจะยิ่งทำให้เอ็นเนี่ยมีการฉีกมากขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะ ท่าที่อยากให้ทำก็คือเป็นการเกร็งค้างไว้นะคะ เราอยากจะเน้นค่ะ ให้ทุกท่านเนี่ยเกร็งเข่าติดหมอนนะคะ แล้วก็ตั้งเท้าให้ตรง นี้กดเข่าติดเตียง นับ 1 2 3 4 5 แล้วปล่อย กดเข่าติดเตียง นับ 1 2 3 4 5 แล้วปล่อย อีกครั้งค่ะ กดเข่าติดเตียง นับ 1 2 3 4 5 แล้วปล่อย แล้วผ่อนคลายค่ะ อันนี้ทำเพื่อที่จะประคองทิศทางของข้อเท้าไม่ให้บิดเอียงงอนะคะ หลังจากที่อาการปวดและบวมลดลงค่ะ เราก็อยากให้ทุกท่านเริ่มบริหารเอ็นบริเวณรอบข้อเท้านะคะ โดยการใช้ยางยืดนะคะ จะเป็นยางวงนะคะ คล้องบริเวณข้อเท้าทางด้านบนนะคะ สองข้าง ทิศทางที่อยากให้ท่านทำก็คือการ พยายามออกแรงแล้วก็ดันออกไปทางด้านนิ้วก้อยทั้งสองข้าง ไปเป็นลักษณะของเหมือนบายบาย นับ 1 2 3 4 5 แล้วปล่อย ขณะที่ทำก็พยายามสังเกตดูว่ามีอาการเจ็บ ทางด้านนอกอยู่ไหมนะคะ นับ 1 2 3 4 5 แล้วปล่อย ค่ะ อีกทีค่ะ ครั้งที่ 4 ค่ะ ดึงยางเอาไว้ นับ 1 2 3 4 5 และปล่อย ช่วงที่ปล่อยก็ค่อยๆผ่อนออกมานะคะ ให้ยางกลับเข้าสู่สภาพเดิม ถัดมาค่ะ นับ 1 2 3 4 5 แล้วปล่อย สังเกตดูว่าสมมุติถ้าทำ5ครั้ง แล้วไม่มีอาการเจ็บก็สามารถทำรอบถัดไปได้เป็น 10 ครั้งต่อเซตได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ สิ่งที่อยากให้ทำก็คือให้มีการกระดกข้อเท้าค่ะ ต้านยาง แต่อันนี้ให้ค้างไว้ นับ 1 2 3 4 5 ค่ะ กระดกข้อเท้า นับ 1 2 3 4 5 กระดกข้อเท้าขึ้นค่ะนับ 1 2 3 4 5อีกทีนึงค่ะ 2 3 4 5ค่ะเพราะงั้นทิศทางที่อยากให้ทำก็คือเป็นทิศทางของการแนวตรงออกไปทางด้านนิ้วก้อยแล้วก็กระดกขึ้นมานะคะ ยังไม่ให้มีการบิดของข้อเท้านะคะแต่ละครั้งที่ทำให้ทำ10 ครั้งต่อเซตทำวันละ3เซตนะคะก็คือ30 ครั้งต่อวันค่ะ หลังจากที่อาการข้อเท้าดีขึ้นค่ะเราก็จะเริ่มฝึกการรับรู้ของข้อต่อค่ะโดยการใช้ผ้า นะคะง่ายๆเลยโดยให้เอาผ้านะคะวางไว้ที่ฝ่าเท้าค่ะ แล้วก็ ค่อยๆลากเท้าขึ้นลงแค่นิดเดียวค่ะประมาณ10 เซน นับ2พักออกค่ะ3พยายามทรง เท้าไว้ให้อยู่ในแนวที่ตรงนะคะ ระหว่างทำก็ให้หายใจเข้าออกช้าๆลึกๆยาวๆโอเคค่ะ พอครบ5ครั้งแล้วเราเริ่มเพิ่มความยากค่ะ ให้ หมุนฝ่าเท้าไปทางด้านนิ้วก้อยค่ะ แล้วก็จะเหมือนเช็ดพื้นเนาะเช็ดพื้นทั้งหมดนี้ แต่เราจะไม่บิดเข้าทางด้านนิ้วโป้งเยอะนะคะ เพื่อป้องกันเอ็นยืดนะคะ3 4 5ค่ะท่าสุดท้ายค่ะที่อยากให้ฝึกก็คือการใช้นิ้วเท้าพยุมผ้าค่ะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อในฝ่าเท้านะคะ นับ1 2ดีมากค่ะ3 4 5ค่ะ ระหว่างทำยังคงให้สังเกตดูอยู่ค่ะว่ามีอาการบาดเจ็บบริเวณรอบตาตุ่มทางด้านนอกอยู่ไหมนะคะถ้าเรายังรู้สึกว่ามีอาการบาดเจ็บตรงจุดไหนให้พยายามเคลื่อนไหวให้ถึงแตะตรงจุดนั้นแล้วค่อยๆค้างไว้นิดนึงนะคะแล้วก็กลับมาท่าที่สังเกตง่ายๆก็คือท่าบายบายนี่แหละค่ะนะคะเมื่อเราพลิก หรือว่าบิดหมุนฝ่าเท้าไปทางด้านนอกนะคะถ้ายังมีการเจ็บบริเวณเอ็นข้อเท้าทางด้านนอกอยู่เนี่ยให้พยายามฝืนแตะนิดหน่อยค้างไว้นะคะแล้วก็ลากกลับมาค่ะ แล้วก็พยายามหมุนไปติดนิดหน่อยค้างไว้นะคะแล้วก็ลากกลับมา ค่ะ สิ่งที่ได้ประโยชน์จากการทำอันนี้ก็คือเป็นการสร้างความกระชับให้กับข้อเท้าของเราค่ะ ไม่ให้เกิดภาวะข้อหลวมนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำถึงจุดที่มันติดเลยเนี่ย มันก็จะเกิดภาวะที่ว่า ทำให้ขยับได้ไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็เกิดการยืดของเอ็นที่หลวมเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเทคนิคการกระชับข้อต่อเนี่ยก็คือการขยับให้ถึงจุดที่ติดแล้วก็ทำซ้ำนะคะ ฝากท่าออกกำลังกายง่ายๆนะคะ โดยทำ10 ครั้งต่อเซตนะคะ แล้วให้ทำ3เซตต่อวันค่ะ เพื่อที่สร้างความแข็งแรงให้กับเอ็นรอบข้อเท้าของเรานะคะ ให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ฝึกฝนออกกำลังกายดูแลสุขภาพข้อเท้ากับอาจารย์ฝ้ายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์กับท่าทางต่างๆ นี้อย่างแน่นอน อยากให้อาจารย์ฝ้ายย้ำสักนิดนึงนะคะว่าท่าทางต่างๆ ที่อาจารย์ฝ้ายสอนไป ถ้าคนที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บข้อเท้า แต่ว่าอยากให้ข้อเท้ามีความแข็งแรงขึ้น สามารถออกกำลังกายท่าทางเหล่านั้นได้ด้วยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราอยากให้ข้อเท้าของเราแข็งแรง ลดอาการบาดเจ็บหรือว่าลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เราก็ต้องดูแลสุขภาพข้อเท้าด้วย วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ฝ้ายมากๆเลยค่ะ ที่มาแนะนำการดูแลสุขภาพข้อเท้ารวมไปถึงการฟื้นฟูสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่มีการบาดเจ็บที่ข้อเท้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในช่วงนี้ค่ะ เอาใจสายสุขภาพนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาความดันโลหิตสูงนะคะ กับเมนูลดความดันค่ะ จากโค้ชอังค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โค้ชอังคะวันนี้เป็นเมนูอะไรคะที่สามารถช่วยลดความดันโลหิตได้
จะเป็นต้มขิงไข่น้ำค่ะ เมนูไข่น้ำเฉยๆมันจะธรรมดาไป มันไม่มีส่วนช่วยที่ทำให้เราลดไขมันได้ เราก็เลยเสริมจากการใช้ขิงด้วยค่ะ ใส่ขิงลงไป
ค่ะ มีสรรพคุณจากขิงนะคะ ตอนนี้น้ำเราเดือดมากเรา
เดือดมากเลยเมื่อกี้เนี่ยบู
ก็คือเน้นสรรพคุณจากวัตถุดิบอย่างขิงนั่นเอง
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยเรื่องลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของไขมันความดันเนี่ยค่ะ ช่วยได้เลย
แล้วก็มีโปรตีนจากไข่นั่นเอง
ไข่นั่นเองค่ะ มังสวิรัติก็ทานได้เช่นเคยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราเจียวมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็คือไม่ได้ใส่น้ำมันเลยค่ะ เพราะเราจะเลี่ยงของการใช้น้ำมันนะคะ ลดไขมันนั่นเองค่ะ
แล้ววันนี้เรามีโปรตีนที่เสริมเข้ามา
เสริมมา จากเป็นเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ก็เลือกดูที่มีโปรตีนเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเต้าหู้ที่หนึบนิดนึงลองไปเดินตามห้างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูสรรพคุณของเขา ดูส่วนประกอบของเขาว่าโปรตีนเท่าไหร่สัก10 กรัมในกำลังดีค่ะมันก็จะเสริมด้วยกับไข่นะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เมนูที่โปรตีนสูงมากค่ะ
ค่ะวัตถุดิบอื่นๆล่ะคะมีผักมี
ก็จะเป็นหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เพื่อจะชูให้รสออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายนั่นเองค่ะ
เพิ่มความหอมเนาะแล้วก็ปรุงรสด้วย
ใช่ ไข่เจียวนะคะแล้วก็ปรุงรสปกติเลยใส่ซอสใส่น้ำมันหอยนะคะแล้วก็น้ำปลาก็ได้ค่ะก็เจียวได้เลยค่ะปรุงตามใจชอบเลยค่ะ
เริ่มต้นจากอันไหนก่อนคะ
เราจะใส่ไข่ก่อนนะคะเดี๋ยวเราหั่นตัวไข่ก่อนนะคะขอโทษนะคะอันนี้เจียวมาแล้วนะคะเรียบร้อย
อันนี้ไข่เจียวเราเจียวเป็นไข่เจียวน้ำเนาะไม่ได้ใช้น้ำมัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จริงๆใส่น้ำมันนิดหน่อยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะให้แบบมีกลิ่นหอมบางคนก็อยากจะได้แบบเรื่องของกลิ่นนะคะ ก็จะหั่นอย่างนี้นะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยม จะได้ตักทานง่ายนิดนึงนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ขออนุญาตนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ใส่หม้อที่เราเตรียมไว้นะคะ
อันนี้ก็คือต้มน้ำให้เดือดเนาะ
ใช่ค่ะใส่ในน้ำเดือดนะคะ ถ้าน้ำน้อยไปก็ใส่เพิ่มนิดนึงอันนี้ขออนุญาตใส่เพิ่มนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ พอเริ่มเดือดแล้วนะคะคือมันสุกมาอยู่แล้วนะคะเราก็ใส่ตัวนี้เลย เข้าไปนะคะนั่นก็คือหอมหัวใหญ่นะคะแล้วก็มะเขือเทศนั่นเองนะคะหั่นให้แบบเป็นชิ้นหนานิดนึงจะไม่หั่นชิ้นเล็กมากนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะเละนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะขออนุญาตใช้มือนะคะล้างมือให้สะอาดนะคะทุกคน ใส่เข้าไป เราจะได้ความหวานจากหอมนะคะแล้วก็ความเปรี้ยวนะคะที่ช่วยชูออกมานั่นก็คือมะเขือเทศนั่นเองนะคะ นี่ค่ะอันนี้สำคัญมากนะคะนั่นก็คือขิงซอยนะคะซอยให้บางนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะนี่นะคะใส่เยอะนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของการลดความดันไขมันนั่นเองนะคะแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ
แล้วก็ รอให้เดือด
ใช่ค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนั่นเองนะคะสามารถปรุงได้เลยค่ะระหว่างรอเขาเดือดนะคะอันนี้หม้อใหญ่นะคะเราก็จะใส่ประมาณเกือบช้อนชานิดนึงค่ะประมาณครึ่งได้ ใส่เข้าไป นี่นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะเพราะเราไม่ได้ใส่พวก ผงชูนะคะเราจะเลี่ยงโซเดียมนิดนึงก็จะปรุงรสชาติแบบธรรมชาตินะคะพวกนี้มันก็จะช่วยชูรสอยู่แล้วนะคะประมาณ 1-2 ช้อนชาก็ได้ค่ะ อีกนิดนึงนะคะ เพราะตัวเนื้อไข่มีรสชาติอยู่แล้วนะคะแล้วก็พริกไทยค่ะ จะได้ความหอมของขิงนะคะ แล้วก็ นี่ที่สำคัญเต้าหู้มันค่อนข้างคือมาสุกอยู่แล้วนะคะก็ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ โทษนะคะ
หอมขิงมากเลยอ่ะ
โอเค
มันหนึบดีเนาะเต้าหู้เนี่ย
ใช่ค่ะมันจะเด้งๆตัวนี้
หอมมาก
ทุกอย่างฟูหมดเลิศเลิศเลิศ
อันนี้คือเราเคี่ยวไว้นานไหมคะหรือว่าแค่เดือดก็ได้เลย
ไม่นานค่ะใช่ คือถ้าหอมหัวใหญ่มันใสแล้วก็โอเคเลยค่ะ ปิดท้ายนะคะ พอทุกอย่างเริ่มใสแล้วนะคะหอมหัวใหญ่ใสหมดแล้วนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเนี่ยเริ่มมีสีที่แบบนุ่มๆนะคะเนี่ยสังเกตได้เนื้อเขาจะเริ่มนุ่มแล้ว เราใช้กระบวยนะคะ กดลงไปเนี่ยถ้าเนื้อยุบลงไปก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เมื่อสัดส่วนพอดีแล้วนะคะ เราก็ โรยอันนี้เข้าไปค่ะ เราสามารถใส่ผักได้เยอะกว่านี้ค่ะ เช่นแครอทอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพิ่มสีสันความน่ารับประทาน
ใช่ค่ะใส่เข้าไปได้
หอมมากค่ะตอนนี้
แล้วมันจะไม่เหมือนไข่น้ำที่เราเคยทานแล้วมันรสชาติแบบจืดๆเชงๆอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีความเผ็ดร้อนของขิง แล้วก็แบบโล่งๆซดแล้วก็สดชื่นนะคะ
อันนี้เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟเลย
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะที่รสชาติอร่อยแล้วก็ใช้สรรพคุณจากวัตถุดิบอย่างขิงที่มีรสเผ็ดร้อนช่วยลดความดันโลหิตได้แล้วก็ดีต่อระบบย่อยอาหารด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติเราทานเป็น มังสวิรัติหรือว่าแพลนต์นะคะ มันจะมีความบางคนจะท้องอืดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใส่พวกสมุนไพรธรรมชาติที่มันปรุงอาหารอยู่แล้วไปช่วยเพิ่มนั่นก็คือขิงนั่นเอง
ค่ะ
เรื่องของการท้องอืดก็จะเบาลงค่ะ
ถือว่าเป็นเมนูง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถนำกลับไปทำเองได้ที่บ้านนะคะวันนี้ขอบคุณโค้ชอังมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เติมเต็มสาระความรู้ในเรื่องของสุขภาพให้กับคุณผู้ชมแบบเต็มๆเลยนะคะ อย่าลืมกลับไปดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการขอขยับได้ใหม่นะคะ ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ หรือถ้าวันนี้คุณผู้ชมเปิดมารับชมไม่ทัน สามารถชมย้อนหลังได้ค่ะ ผ่านทาง www.altv.tv ส่วนวันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ